จัตุรัสเปิดโดนจัตุรัสเปิด
อะไรวะนะ
เดี๋ยว
โอ้ยโดนเปิดน็อกเลย
ขี้โมชิบหาย โทษทีครับแก๊งผมปัญญาอ่อนเนี่ย ขอบคุณมากสำหรับดับเตอร์
วอร์มก่อนวอร์ม
โอ้โห
เหม็นนะนั่น
ล้างตูดมั้งหรือเปล่า
อยู่ตรงตีนแล้วน่ะ
ก็คืออันนี้ story กับชามิดใช่ไหมครับ
วอร์มเว้ยวอร์มเว้ยวอร์มร่างกายเว้ย
แล้ววิโต้เป็นอะไรอ่ะวิโต้เดินชนเพื่ออะไร
หมัดอย่างเดียวใช่ปะหรือว่าเล่นอาวุธได้
มาเลย
หมัดอย่างเดียวเราไม่มีอาวุธอยู่แล้ว
บอส
ไฮโลก็ไม่มี
ไอเบนตัดผมอยู่
เอาไอเบนมาแล้วเหรอ
ไม่ไอเบนตัดผม OC อยู่บอส
โอ้โห มาเมื่อไหร่แล้วนั่น
โอ้ยโดนต่อยลูก
2 ทุ่มได้ไหม2 ทุ่ม2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนไหวไหมโบ
ต้องรอมิสเตอร์จีซอมาคุยนี่
ก็อยู่นู่นไม่ใช่เหรอน่ะ
อยู่ไหน
นั่นน่ะข้างหลังน่ะ32สีเขียวไม่ใช่เหรอน่ะ ไม่ใช่รถไปจิ๊กซอว์ น่ะแก๊งเดียวกันจริงปะเนี่ย
โอ้มีแต่แคปไหม
โอ้ยโดนต่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะผม พอดีมี story
ทืบแม่งครับ
กับ
ทำไมตำรวจมันวนเยอะจังวะแถวนี้
กระชับมิตร
อ๋อไอ้แก๊งม่วงอ่อนนะ
ครับผม คือ
มัน มีอะไรกันนะ
เขาว่าอยากจะเปิด story กันเฉย
คือแบบว่าอยาก
อ๋อไม่มีอะไรทำ เงียบเหงา
คือกำลังฟาร์มเลย
พอดีเลย
ใช่แบบกูบอกให้นะ บัมรถเยอะๆบัมรถเยอะๆกูไปซ่อมรถให้
พี่ช่วยไหมล่ะ
เอารถมาใส่เกาะดิ เดี๋ยวกูไปซ่อมให้เยอะๆเลยตังค์อ่ะ
อยากบี้ใครบี้
พี่บอกว่าจะผมได้มาหมื่นนึงว่าจะไปว่าจะโอนให้พี่ก่อนเนี่ย
มึงเอาไปเก็บค่าหมอคนตอนเนี้ย
อยาก
แต่มึงจะมี story จะมาโอนให้กูค่าหมอใครจ่ายให้มึงอ่ะ
เอาช่าง
อะไร
เออ
ขอระยะก่อนได้ไหมพี่
ว่า
ช่างบอกว่า
อัพก่อนให้ก่อนนะ
ไม่เอามันแพง
โอเคพี่โอเค
มึงคิดว่าเกาะมันถูกหรือไง
ตัวตีขา ไม่
เกาะ
เดี๋ยวผมมีตังค์เดี๋ยวผมค่อยไปอัพแล้วกัน
เกาะเต็มมึงคิดว่าเท่าไหร่ฮะ
งั้นผมเอารถคันเล็กผมแล้วกันไอ้เกาะห้าผมมี
เออนั่นแหละลองดู
มันต้องบัมกันด้วยเหรอพี่
ก็แล้วแต่เราตัดสินใจแล้วแต่เราคุยอ่ะถ้าเล่นสุดก็ต้องบัมอ่ะ บัมให้พังแล้วก็ตีกันอ่ะ ถ้าแบบจัดสุดอ่ะ ถ้ามันไม่สุดก็ เจอกันลงรถตี อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
พี่เคย
ตอนนี้ก็อยู่กาลาดแล้วพี่
ใช่เพราะพี่เคยเล่นมาทุกรูปแบบ
โอ้โหเฟี้ยวเกิน
เพราะพี่เจอมาหมดแล้วไอ้พวกเนี้ยแบบเนี้ยเพราะพี่เคยเล่นแก๊งมาก่อนไง
ตอนแรกว่าจะฟาร์ม scav ให้พี่แล้วเห็นบอกบอสผมบอกว่ามี story กับไฮโล
พี่น้องฝากเคสรับด้วยพี่น้องฝากเคสรับ
ได้โอเคพี่รับเคสก่อน
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับดีครับ
800 บาทได้ GTB กูเติม 2,000 ไม่ได้หาเลยเลย
ผมเติมไป1,000อ่ะผมได้
โอ้โหคุ้มเกิน
ผมมีแสนนึงเอาไปแต่งรถ
สวัสดีครับมาเจติก ผมอยากเล่น airdrop ด้วยอีกอะสนุกดีเล่นกับมาเจติก แต่ว่าวันนี้ติด story อะดิไม่รู้จะได้ไปเปล่า
story อะไรอ่ะ
กับไฮโลอ่ะ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่อยากไปอยากเล่นกับมาเจติกสนุก
เดี๋ยวเรามาเรื่องนะเปลี่ยนชุดก่อน
ครับ
แต่ถ้าไม่ไหวก็เปิดเลย
จะไปกินอยู่ไม่เคยกินไปตัว
แค่สุดไหน
แล้วไม่กินเองหรอกแม่
มีไม้เบสเยอะอยู่นะเมื่อวาน
ไม่มีครับ
ผมไอ้ไม่มีอะไรเมื่อวานใครก็ไม่รู้เอาไม้เบสฟาดหัวผมปักเดียวผมเพิ่งตีพี่บิ๊กล่วงไป
พี่พุทธ
เมื่อวานตอนประมาณ
เขาว่าเล่นบัมกัน
รอบดึกอะรอบดึกอะเอ้ย
เขาเล่นบัมรถกันมา
เนี่ยตรงเนี้ย
คนเดียวเองนะ
ตรงเนี้ย
บิชอปเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
พี่แก๊งอะไรกัน
ใช่ครับ airdrop
จตุรัสครับ
ใช่เปล่า
ใช่มีปิ่นโตคนเดียว
ฮัลโหลเมื่อวานมีใครไป airdrop กับบอสเปล่า
เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิด
ที่ชนกับแก๊งขาวอ่ะที่ชนกับแก๊งขาวอ่ะที่แก๊งขาวเยอะๆ
สองรอบนะบอส
ไป
ใช่เหรอเราไปสองรอบเหรอ รอบที่มันอยู่ข้างกาลาดตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่เมื่อวานที่แก๊งเราล่วงหมดเลยมันติดยืนโดดดีแล้วแก๊งดำมาเข้าทีหลัง
มันมี story
อันนั้นรอบสองบอสที่มีไม้เบสผมเห็นเยอะ
ๆเอ้ยไม่
ใช่
มาเจติกมีไม้เดียวมีปิ่นโต
ใช่เหรอใครอะใครมีปิ่นโต
เออปิ่นโตคนเดียว
เอาเหรอ
ตอนนี้ผมไม่มีรถรถผมอยู่กับอัพ
ตอนแรกอะได้รับอนุญาตแล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่ามีเรา trade กันเยอะอยู่แต่ว่าแก๊งดำมา trade ขาวเกลี้ยงเลย
เฮ้ยรถไฟดับแล้วรถไฟดับแล้วโบกาล่า
ไฟดับแล้ว
สูตรสวยจัง ผมรอนายกแก้สูตรอยู่นายกยังไม่ตื่น
ใช่เอ้าแล้วมันต้องใช้ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอใช้บัตรไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับของผมมันลงผิดสูตรเฉย
ๆอ๋อ
มันลงผิดสูตรเราจะมันลงผิดโมเดลครับมันลงผิดโมเดล
อ๋อ
ใช่มันต้องเป็นสูตรคอแบบคอผอสูตรผอมอ่ะเห็นไหมมันเลยอ้วนแบบแปลกๆมาเจติกทำเสื้อฮูดยัง
อ๋อไม่มีครับ
จัตุรัส
ว่าไงครับ
เปิดเสื้อแดงให้ผมหน่อยดิผมไม่ค่อยชอบเลย
เฮ้ยเราก็อยู่เสื้อแดงไม่ใช่เหรอ
พี่
ผมก็ไม่ค่อยชอบเลยครับเสื้อแดงผมไม่ได้ไม่ใส่ไง
ช่างเอา
บอส
ไม่ว่าไงพี่โต้
ก้าวตรงกูเลย
อะไรบอสผมไม่ได้เรียก
เอาเหรอใครเรียกวะใครมันเรียกบอสวะ
ผมเรียกโหจำเสียงไม่ได้ละแค่นี้
อ๋อซิกเหรอว่าไง
เสื้อหนาวเราเมื่อไหร่เนี่ย
ก็รอนายกตื่นนายกตื่นเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นแหละ
แล้วถ้าเกิดผมบอกนายกว่าผมเข้าแก๊ปผมแลกเอามาเจแล้วกลับมาเบสได้ไหม
ไม่น่าได้ไป แล้วถ้าออกช่างไหมไอ้ประแจมันจะติดไปด้วยบ้างหรือว่าต้องคืน
ไม่รู้อ่ะก็ต้องถามพีเอ็กดูอ่ะเดี๋ยวรอพีเอ็กตื่นก่อนถาม
เอ้ยถ้าได้ประแจมาแจ่มเลยนะฟาดสี่ทีดับ
แจ่มตรงไหนเนี่ยตีก็ช้าตั้งเล่นกับครูดาวกับยาวไปอ่ะอุ้มไปอ่ะ
ตามหลักการเขาน่าจะเอา
แต่อย่างน้อยก็มีอาวุธปะวะอย่างน้อยมันก็มีอาวุธนะเว้ย
ใช่แต่ผมกลัว
เห็นว่าไงครับ
แต่ในแก๊งผมเข้าได้ทุกแก๊งเลยนะจริงอ่ะ
กินข้าวแป๊บนะได้ไหม
ได้
อันนี้ว่าตอนนี้
เราน่าจะเล่นกันรอบดึก
โอเค
ผมเข้าได้ทุกแก๊งอ่ะแต่ผมกลัวโดนแก๊งดำบอกว่าหักหลังเขาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตำรวจมาห้าม
ตึงไปเปล่า
โอ้เวลี่ติงกว่าเยอะอย่ามาพูด แหมชิงธงนี่
หลุดเดียว
ชิงธงไม่เว้นเลยแม่งไม้เบสกี่ไม้นั่นน่ะไม้เดียวเหรอหรือสองไม้ว่าไง
ไม้เดียวครับ
ดักแชทไว้ทำดักแชทไว้
ทำยังไงวะ
ดักแชทเอา
สร้างใส่ชื่อเลย
ไปที่ดักแชทแล้วก็ใส่ชื่อ
ใส่ได้เลยใช่ไหม
กดบวกใส่ชื่อเลยเออ
JTR JTR JTR
ทำอะไรอ่ะ
JTR ตัวใหญ่
ตัวใหญ่หมดนะ
ทำอะไร
ใช่
ตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็เข้าได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หมดเลย JTR JTR ดักแชทดักแชทดักแชท JTR
เข้ามาแล้ว
นั่นหลุดสองอ่ะหลุดสองอ่ะหลุดสองอ่ะ
เอาไหม
หลุดสองอ่ะ
เอาไหมไป
มีเยอะมาเยอะ เอาดีไปล่ะไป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  มีเยอะมีเยอะ
ตัด
ตัดอะไรวะไม่ใช่กันไกลเว้ย
ตัดโง่ๆมึงอย่าตัดกันนะฮัลโหล ตัดโง่ๆตัดโง่ๆมึงอย่าตัดกันนะตัดโง่ๆมึงอย่าตัดกันนะฮัลโหลตีผมมึงอะตีผมมึงอะไปยอมมึงนะฮัลโหลตีผมมาฮัลโหลเจวิชาส่งไปมันน่าจะเออนะ
ก่อนจะปากดีไปทำเน็ตใหม่ก่อนไปดูดิเน็ตโคตรว้าบเลย
แล้วทำไมอ่ะมันเป็นวิชานารูโตะฮัลโหลฮัลโหลเติมให้กูไหมฮัลโหลเป็นวิชานารูโตะฮัลโหลเติมให้กูไหม
โคตรว้าบเลย
วายโง่วาย
แล้วเด็ดเดี๋ยวเน็ตโคตรว้าบเลยว่ะ
ว่า ก็เก็บเอาดี
ผมจะตายแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือเงินแล้ว
ชิวๆ280,000ชิว
เมื่อวาน200,000ไม่ใช่แสนนึงซื้อรถด้วยโอ้ยเหี้ย
เอ้ย
ขอสปอนเซอร์
ต้องรอสภามาปะเนี่ยหรือไม่รอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าไม่ได้
เห็นเขาบอกว่าจะมาอะไรสักอย่างเห็นได้ยินว่าอะไรสภามานี่
เรียกมาหน่อยดิ
แอมอปะพี่แอมปะน่าจะใช่
เขาเป็นผบไม่ใช่เหรอ
ก็น่าจะอยู่ในสภาด้วยมั้ง
ใช่เหรออ่ะแล้วเขามีปืนฉีดน้ำได้ไงวะ
ปิ้ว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 
เฮ้ยมีปืนฉีดน้ำได้ไงอ่ะรับฮากุโชงบ1N รับปูน100 ถุง
เฮ้ยทำไมยังมีปืนฉีดน้ำวะน่ะ
เฮ้ยมีได้ไงวะทำไมมันโปรอ่ะ
เอาไงอ่ะ
ทำไมผมไม่มีวะ เฮ้ยดูดิเนี่ย
คนจริงเท่านั้นที่มีอ่ะ
นี่ จริงเท่านั้น
ไหนสิ
น่าพี่ชอบ
ปิ้ว
ไปสอนอป่ะจตุรัสป่ะ นี่แม่งไปสอนอป่ะ
ไปทำไมวะ
หล่อไอ้เหี้ยสภาแม่งไม่มีขาเดินเองรีบไปเถอะ
โอ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ยได้ไอมา2 ถุงว่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอเคสรุปมันมีวอลไม่ได้เลยใช่ไหมพี่เพราะว่าผมโดนเปิดนะผมไม่ได้เป็นคนเปิด
ว่าอย่างไร
เขาเก่งเดิมไหมเนี่ยทำไมโลโก้คล้ายๆกันเลย
ชอบเสียงดังๆจะรถได้ต่อทำไมอ่ะ
เออฮัลโหลมึงมาหน้าโรงพยาบาลยังเนี่ยเขาเคลียร์แก๊งกันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยรอสภาอยู่เนี่ย เนี่ยมึงมาดิฝั่งตรงข้ามเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเรียกแก๊งผมให้
โอเค
เนี่ยมันมาแล้วพี่เนี่ยเมื่อกี้แก๊งอยู่ ใช่ไหม โนไหมพี่ใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะไม่บอกไม่สนใจว่ะ ไม่สนใจว่ะ
หมอยังไม่เอาอ่ะ
ไม่ต้องเอาหรอกเราขอ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนอะเฮ้ย
ไม่เราไม่ได้ไปขอนะเราไม่ได้ไปขอนะ
สภาอยู่นี่ฮะสภาอยู่นี่
คนไหนครับ
ปีนเก่ง
เฮ้ยมาแล้วอ่ะนี่เขามีอะไรจะ
เอาสภากูไม่เอาทรงเลย
เฮ้ยหมดคู่แม่งเลยไอ้เหี้ย เอาหน่อยเอาหน่อย
สภาครับโดนเปิดอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
ผมโดนเปิดน่ะ
นอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหม
อะไรของเขา
ไปคุยเลยเรียกไปคุยเลย
หรอรีบไปแล้ว
เออ
ไม่หัวหน้าแก๊งอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อุ้มอยู่นี่
เขาจะถามหลักการการคุ้มครองแก๊งอ่ะที่สภามีอ่ะเราไปถามดูในการสร้างแก๊งขึ้นมากี่วันกี่วัน
เราเพิ่งวอลมาใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งวอลคือแบบผมเห็นแบบว่าจับผมเพิ่งแบบผมวอลเสร็จปุ๊บผมก็เพิ่งจำได้ว่าผมจำได้ว่าสภามันมีกฎคุ้มครอง7 วัน สำหรับแก๊งตั้งใหม่ใช่เปล่า
อ่าใช่ใช่
ใช่แต่ว่า
ตอนนี้ เราไอ้นี่ตั้งมาได้กี่วันแล้วเนี่ยอันนี้
2 วันเองครับเพิ่งตั้งได้2 วันเอง
ใช่ไหม
ใช่
คือผมเพิ่งไอ้นี่มาไงคือตอนเนี้ยมันเปลี่ยนระบบสภาใหม่เปลี่ยนผู้นำใหม่อะไรเงี้ยก็คือจะมีประชุมประมาณ3 ทุ่มนี่แหละเพราะว่าผบไม่มาใช่ครับ
วันนี้เหรอ
แต่ว่าไม่ได้มาเยอะ
ประชุมแก๊ง
ไม่ประชุมแค่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ใช่ครับ
สภา อ๋อโอเคครับ
คือแต่ว่าไอ้ผบมันยังไม่มาตอนแรกจะไอ้นี่ไวๆนี่แหละก็คือ
โอเค
เรื่องนี้เราโดนเขาเปิดใช่ไหมแล้วประเด็นในการที่เขามาเปิดเราเพราะอะไรอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะผมคือกะว่าจะดิวเปิดแบบว่าไอ้นี่แบบว่าไอ้กะว่าผมมาฟาร์มของอยู่
เดี๋ยวมาเปลี่ยนรถแป๊บนึง
แล้วแก๊งผมมาโดนบัฟในบาคาร่าใครโดนบัฟในบาคาร่านะไอ้บีบี
ผม
เขาโดนบัฟในบาคาร่าบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรบีบีพูดดิ
เขาบอกว่าทำไมบอสแอคจังเลยอ่ะ
เขามานินเขามาพูดเรื่องผมอะไรอย่างนี้ แล้วพอมาพูดปุ๊บแล้วพอมายืนอยู่ในกาลาดแล้วก็มาบัฟต่อมาบัฟแบบว่าเอ้ยอยากเจอจัตุรัสเซิร์งอยากเจอจัตุรัสเซิร์งอะไรของเขาก็ไม่รู้
แล้วเขารู้หรือเปล่าว่าเรามี cooldown อยู่
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเขามาคือเขาส่วนตัวผมอ่ะอยู่ไฮโลมาก่อน ผมเป็นเด็กไฮโลมาก่อน แล้วเขาก็เลยคิดว่าแบบว่าเออน่าจะเล่นขำๆได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แกผมเสียประโยชน์เสียผลประโยชน์ถูกไหมเสียเงินค่าหมอเสียอะไรเยอะแยะ
แล้วตีกันไปกี่รอบอ่ะ
3 รอบครับ
สาม
สามไฟ
3 รอบได้เฮ้ยโอ้โหเวอร์ซาเช่เรียงกันเป็นแถวเลยข้างใน เรียงกันเป็นตับเลย
อันนี้หัวหน้าไฮโลอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะหัวขาวนั่นน่ะ
อันนี้คือเรามีเรื่องกับเขาแล้วเรารู้เปล่าเขาติด cooldown อยู่
ติด cooldown เขาเป็นแก๊งในสภาด้วยเหรอครับ
อ่ะใช่ครับคือเขาไปมีเรื่องกับแก๊งสีขาวมาที่จบกัน
ไม่เขาหมายถึงว่าแก๊งผมอะติด cooldown อยู่ผมอยู่ในสภาด้วยหรือเปล่าแต่ผมถามพี่บิกินบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ในสภามันเป็นกฎที่คุ้มครองแก๊งใหม่ทุกแก๊งที่ตั้งมันไม่จำเป็นต้องเป็นแก๊งอยู่ในสภาใช่
ใช่พี่
ก็เหมือนกับไอ้นี่ไงตอนสุดม่วงไง
ผู้เล่นใหม่นะ
ใช่ก็คือคุ้มครองคนสร้างแก๊งที่เขาเข้ามาปุ๊บพอเรามีบัตรแก๊งปุ๊บแล้ว
อ๋อที่ไม่ต้องอันนี้ใช่ปะไม่ต้องเป็นตำรวจด้วยใช่ปะ
ใช่อันนี้มันคือการคนอื่นวอลเพื่อแบบว่ากดแก๊งที่แบบว่าไอ้เนี่ย
ขยะ
ที่เพิ่งสร้าง
ขยะ
อ๋อครับ
ก็คือง่ายๆว่าจากการที่เขาสร้างแก๊งมาเขาสร้างมากี่วันแล้วก็คือ cooldown ตั้งแต่วันที่สร้างแก๊งอ่ะ7 วันแค่นั้นเอง
ผมเพิ่งได้บัตรแก๊งเมื่อวานก็น่าจะ3 วัน
งั้นก็เหลืออีก5 วันเอ้ยเหลืออีก4 วันแค่นั้นเอง
ก็เลยผมคุยอย่างนี้อันนี้คือมันจบด้วยการขอโทษกันแล้วจบได้ไหมแล้วก็รอให้เขาผ่าน cooldown แล้วก็ค่อยมาเล่นกัน
คือตอนแรกผมกะจะชวนเขาเล่นขำๆไงแบบ
ไม่ก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้ก็รอแค่รอเฉยๆก็ตอนนี้ก็ไปฟาร์มไปก่อนแล้วค่อยไปตีแค่นั้นเอง
เหม็นไว้ก่อนเหม็นไว้ก่อนเหม็นขี้หน้าไว้ก่อน
เอาเหม็นตั้งแต่บัฟแล้ว
ครับนั่นแหละครับเก็บไว้ก่อนครับ
แล้วค่ารักษาประมาณเท่าไหร่อ่ะ3 รอบ
3 รอบ
ได้มาให้ได้ไหม
เกือบ 15,000 ครับ
อ่ะเรียกอะไรอะผมว่า
54ครับ
เนียนเนียนเหรอ
แล้วอันนี้ผมขึ้นแก๊งได้เลยหรือเปล่าผมจะขึ้นแก๊งกับสภาแล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวรอประมาณ3
ขอบคุณครับ
ทุ่มอ่ะ
โอเคครับ
เออสภาฮะคือผมยังไม่รับยาฮิวเลยเมื่อวาน
เดี๋ยวผมนัดรับวันนี้ครับ
ไปจตุรัสไปได้เงินละ
พี่เบล
พี่ร้องมาอยู่อะไรตรงเนี้ยมาไปกันดิ
พี่ชายพี่หัวขาวพี่สุดว่ะ
ผมไหมได้ยินผมไหมได้ยินผมไหม
ว่าไงช่าง
เอาทีวีผมไปด้วยเอาขีดทีวีผมไปด้วย
ข้าว
ว่า ฮัลโหลหนุ่มมีอะไรอ่ะ ฮะ
ว่า โอ้ชนผมเลยนะ
พี่โอมขึ้นมาพี่โอม
พังแล้วรถพังแล้ว
พี่แกนขึ้นมา
ยังใจเย็น คนหนึ่งอ่ะไม่มีใช่ไหม
ไปเถอะไป โอ้โหคุณนึกว่าจะได้ค่าซ่อมเพิ่มซะแล้ว
รถพัง
ไม่เป็นไรพี่เราต้องนั่นให้แพ้ก่อนไม่พังยังไม่พังเพิ่งรอด
ไม่ไหวนะ
เดี๋ยวมาทำที่กระดาษด้วยนะครับ
ซ่อมรถตัวเอง
โอเคไปมาทำที่กระดาษด้วย เอาไปแต่งเกาะซัมบอสจาก100,000นะ
โอ้โห
อันนี้ซีวิกหรือดัปเตอร์วะใช่ดัปเตอร์ป่ะวะ
ซีวิกนะว่าซีวิกนะว่าซีวิกนะได้
ซีวิก
ฮอนด้า
พี่มากระดาษหน่อยครับมาแค่กระดาษหน่อย โอเคจะเปาโอเค
คูดาวแล้ว
โอ้โหเจนพี่
เรียบร้อย
โทษ
เฮ้ยขับรถยังไงเนี่ย
คือผมพี่ใช่ไหมยังไม่จอดไม่สนิทเลย
โอ้โห ก็ไม่ให้ลงก่อนเนาะ
ที่ชน
จะฟังว่างี้ อะไรอ่ะ จึ๊ก
ว่า ลืมแก้โหต้องชดใช้ละชดใช้เลยบอกว่าชดใช้เลย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
ผมอยากเข้าแก๊งพี่อะพี่
ฮะ
อะไรนะพี่
ว่าไงนะ
ผมอยากเข้าแก๊งพี่อ่ะ
อยากเข้าแก๊งเหรอ
อ่าครับผม
ทำอะไรเป็นบ้าง
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลยโอ๊ยเหี้ยไม่ แม่งไม่เอาทรงกุยแล้วไอ้เหี้ย
เขาวนหน้า
พี่ฝากอุ้มหน่อยพี่ฝากอุ้มหน่อยผมมือแป๊บนึง
ได้หนุ่ม
เลข ลงเขาจะ
พี่มาคุยตรงนี้ได้ปะ
ตีบัตรแก๊งกันเถอะ
เลข
ว่า
ผมอยากเข้าแก๊งอะพี่
อยากเข้าแก๊ง คือ บอสพี่ยังไม่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ เรา
ผมไม่มีแก๊งอยู่เลยผมไม่เคยผ่านแก๊งไหนมาก่อนผมเพิ่งเข้าประเทศมา
ไม่เคยมาใช่ไหมเอ้ยเราคุ้นๆปะเนี่ย รู้จักพี่ปะใช่ไหม
อะไรนะพี่
รู้จักกับพี่ใช่ไหมเนี่ย
คนไหนวะ
อ้าวไม่จำไม่ได้ดิ
OC ป่ะ
ไม่น่าจะใช่ละไม่น่าจะใช่ละโอเค แต่ว่าคือเห็นแก๊งพี่คืออยากจะขอเข้าอะไรอย่างนี้หรอ
ครับ
คือเรามีอะไรบ้างอ่ะ เพิ่งเข้ามาเลยใช่ไหม
ครับ ผมเพิ่งทำงานไปรอบหนึ่งเอง
โอ้ ถ้า
ทุกงาน ทำได้อะ
เดี๋ยวพี่ต้องขอคุยกับบอสพี่อ่ะ ถ้าเราให้เราฟาร์มช่วยเหรอว่าฟาร์มไหวไหมล่ะ
ไหวอะไหวได้ครับ
มีเวลาเข้าประเทศบ่อยไหม ฮะ มีเวลาเข้าประเทศบ่อยไหม
บ่อยบ่อยครับบ่อย
บ่อยใช่ไหม
ทุกวันอ่ะ
ทุกวันเลยเหรอ
ครับ ผมจะไปว่างประมาณช่วงบ่าย 1ถึง
ใช่
ถึง5 โมงเอ้ย4 โมงเอ้ย3 โมง3 โมง
แต่ตอนเย็นนี่คือมาใช่ไหม
ใช่ว่างหมดเลย
ถึง
เช้าถึงเที่ยง
ไม่ดึกถึงไหนอ่ะถึงเที่ยงคืนป่ะหรือไง
4 ทุ่ม 5 ทุ่มได้พี่
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เดี๋ยวพี่ขอคุยกับ หัวหน้าพี่แป๊บนึงนะ
คนไหนพี่
เดี๋ยวพี่มา
ครับผม
โอ้พี่โอ้มาช้าเกินไปเรียกอะไรนะ110ใช่ป่ะ110ใช่ป่ะ
ไอหยงเป็นรอพี่สมิธที่อู่ทุกวันเลยนะ
เมื่อกี้แม่งยังเดือดอ่ะพี่
ไอหยงเป็นรอพี่สมิธที่อู่ทุกวันเลยนะ
ไม่
ไอ้นี่ชื่อ ไอเวนี่ชื่อสมิธ
คุยกับสภาอีก
บอสครับบอสครับ
ว่าไง
พอดีมีเด็กใหม่อยากขอเข้าอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่บอกแล้ว
ตึงเปล่าถามแค่ตึงเปล่า
ไม่น้องเขายังเด็กเกินน้องเขาเด็กเกิน
เขาว่ามีเวลา
อย่าวัดกันที่อย่าวัดกันที่อายุดิ
ไม่กูวัดที่อายุไง
นั่น
เพราะว่า
แล้วบอสไม่ได้มาตรฐานออกแก๊งดีกว่าวะ
เอาไอ้เหี้ยกูก็ ฟังกูนะเว้ยคือกูอยากได้ อยากไอ้แบบว่าที่กูคัดคนที่อายุอ่ะเพราะว่ากูอยากไม่อยากได้คนที่แบบว่ามันเด็กเกินคือความคิดอ่ะความคิดมันก็อาจจะได้เว้ยแต่แบบว่า เห็นมาหลายแก๊งแล้วอย่างไฮโลอย่างเงี้ยไฮโลมันก็มีเด็กเยอะพอเด็กเยอะแล้วมึงดูปากดิ เห็นปากไหม
คือ skill ปาก
ง่ายๆถ้าจะยกแก๊งใหญ่ๆเป็นตัวอย่างก็
แก๊งขาว
เจจอยอ่ะ
ใช่ใช่เกจอยอ่ะเด็กเยอะเห็นปะ เด็กเยอะแล้วแบบว่าใครนะที่มันปากแซ่บๆชื่ออะไรนะ
ไอ้ลูก้า
อ๋อไอ้ลูก้า
มีคนหนึ่งที่ชื่อเกาหลีเกาหลีอ่ะชื่ออะไร ไม่ที่ชื่อเกาหลีเกาหลีอ่ะชื่ออะไรวะแทยอนแทอะไรนะ
ไอทยอนอะนะไอเปรตอะนะไอทยอนอะไอทยอนอะไรที่ผมรู้จักอยู่ เพื่อนผม
โคตรแซ่บ
ไอลูก้าแต่ไม่ขึ้นอะต่อยเก่งอยู่นะไอ้ไม่ค่อยเก่งลูก้า
เอาเราไปนี่กันสภา
ได้ผมเหม่อโอซีกี่ข้าวแป๊บเดียว
เบนอยู่ไหมอ่ะเบนอยู่ไหนอ่ะเอ้าเบนหายว่ะ
น่าจะไม่ได้
อาซีผมไปด้วยอาซีผมไปแต่อาซีผมไปผมซ่อมแล้ว
แป๊บนะพี่
อะไรนะ
ใครก็ได้ขี่ซีวิกผมได้ไหมขึ้นซีวิกได้ไหมขึ้นเลย น่าใครก็ได้ขึ้นซีวิกได้ดิมันขึ้นได้ปะ
แป๊บนึงนะ
อะไรน่ะ
เฮ้ยเฮียเบนมันไม่รับสายกูมันทำอะไรอยู่วะนะ